เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ก็อยู่กับเกม Prey Day อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาฟาร์มของกันอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้บ้านผมยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านร้างนะว่าจะมาทำ ภารกิจนะครับเริ่มแรกก็จะมาทำภารกิจกันหน่อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ไปรับภารกิจเลยนะครับผมก็เลยจะมาฟาร์มของกันก่อนนะก่อนที่จะไปรับภารกิจกันนะครับเราต้องมีอุปกรณ์หรือเสื้อผ้าอะไรให้ครบก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็เหมือนที่ว่าจะใส่แค่กางเกงในอย่างเดียวนะตอนนี้ไม่ใช่สิมันเป็นกางเกงเริ่มต้นนะครับมันไม่ใช่กางเกงในเนาะใช่ไหมมองเขียวๆไม่ใช่โอเคเดี๋ยวกดเก็บลูกเบอร์รี่ก่อนแล้วก็พวก หินนะครับอุปกรณ์ต่างๆนี่ใช้ในการพยุงชีพตัวเองนะครับเพื่อไม่ให้ตายไวที่สุดผมตีผิด เนื้อเน่ามันตีผิดซะได้เมื่อกี้โอ้โหโดนมันตีเดี๋ยวเราไปข้างหลังมันนะครับแล้วก็ฟาดมันข้างหลังนะโอเคตีต้นไม้ก่อนนะครับเพื่อเก็บไม้ไว้เยอะๆเลยนะครับผมได้3ชิ้นนะโอเคเก็บให้หมดเลยทุกอย่างนะครับผมต้องเก็บให้หมดตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะโอเคเดี๋ยวเก็บไปที่ตรงนี้ก่อนเฮ้ยเจ้ามันเจอได้ไงวันเนี้ยโหฟันก่อนนี่ไงเดี๋ยวตรงนี้ด้วยฟันมันฟันมันฟันมันม็อกหัวมันเลยโอเคตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรนะว่างเปล่าอีกแล้วนะ ตรงนี้มีซอมบี้ฟันมันอีกครั้งหนึ่งเอ้ยตรงนี้ก็เจอมาเดี๋ยวออกไปข้างหลังมันแล้วก็ฟันเข้าไป40 damage เข้าไปดี ตรงนี้มีก้อนหินเก็บด้วย โอเคตรงนี้มีเหล็กเก็บด้วย ไอ้ตรงนี้ไอ้ซอมบี้ติดยานี่ฟันมันโอเคไปได้ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ไฟไหม้ว่ะเดี๋ยวเอ้าทำไมมันวิ่งตามกด auto แล้ววิ่งตามอุ้ย เดี๋ยวตรงนี้มีซอมบี้โอเคเดี๋ยวค่อยย่องค่อยย่องฟันมันเข้าไปข้างหลัง ถึงหลังหักหลังเดาะเลยทีเดียวนะเอ้ยของผมเต็มว่ะเดี๋ยวต้องตีตรงนี้ก่อน ไอ้ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีเพราะว่าเราเต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยววิ่งมาทางนี้ก่อน ตรงนี้ได้อะไรไหมเอ้ยได้โซดาว่ะโอ้ยกินไม่ได้เราต้องเก็บไม่ได้เราต้องกินอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอเคต้องมาที่ฝั่งนี้ก่อนเข้าไปด้านในนะครับเจอเนื้อเน่า เลือด60เดี๋ยวต้องอ้อมไปฝั่งนี้ก่อนเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ก็เจอไอ้ตัวชำแหละนะ105เดี๋ยวต้องเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนก็ได้นะ เพราะว่าค่อยๆย่องไปค่อยๆย่องไปแล้วฟันด้านหลังมัง damage 40เข้าไปโอเคได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ยได้น้ำมาขวดนึงอ่ะเก็บไปเลยเอ้ยเมื่อกี้ผมกดอะไรวะได้ตัวนี้มา หรือถ้าทางจะใช้แสลงมะเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวต้องมาที่ฝั่งนี้ก่อนฟันอุ้ยมันเห็นได้ไงวะมันเห็นได้ตีเข้าไปเดี๋ยวอุ้ยโดนอ้วกมันโหหลบไม่พ้นอีก รู้สึกว่ามันจะมองตามเรามาตลอดเลยนะที่ตรงนี้มีอะไรแต่ตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้มีกระเป๋าเอ้ยไม่ใช่กระเป๋าสิมัน <laughs> เป็นรองเท้านะครับโอ้ย สับสนเลยเนี่ย ตัวนี้เก็บอะไรดี เดี๋ยวไปที่ตรงนี้กันก่อนนะครับผม ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวต้องขึ้นไปฝั่งด้านบน โอเคตอนนี้ผมก็ออกมาด้านนอกแล้วนะครับว่าจะมาทำภารกิจกันนะเพราะว่าถ้าเราทำภารกิจแล้วมันน่าจะมีของอะไรนะครับผมตรงนี้อะไรเนี่ยให้อะไรเราต้องไปหาบัตรอะไรมาหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องมาฝั่งนี้กันก่อนมาทำภารกิจฝั่งนี้กันก่อนนะครับเพราะว่ามันให้ทำอะไรก็ไม่รู้ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ให้เก็บยางนะครับแล้วก็เชือกนะครับผมแล้วก็กลับมาหาบุ๊กลินอีกครั้งนะครับผมมาหาผู้หญิงผมแดงคนนี้นะเดี๋ยวจะไปข้างนอกกันก่อนนะเพื่อไปหายางกันนะครับผม ออกช้าจังเลย สิ่งกีดขวางบนท้องถนนเราต้องมาที่ฝั่งนี้ใช่ไหมเพื่อเข้าไปหายางด้านในนะครับ ยางส่วนมากก็น่าจะอยู่ที่รถนะเดี๋ยวเราต้องมองหารถก่อนรถที่มันแกะได้อยู่ตรงไหนวะเนี่ยไม่มีมองซ้ายมองขวายังไม่เห็นนะครับ ตรงนี้เป็นหินเฮ้ยสะดุดนิดนึงนะ ตรงนี้ต้องไอ้ที่ฝั่งไหนวะเนี่ย ไม่เจอเลยอันนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ได้นี่ไงมียางด้วยนะครับผมยางมา1ชิ้นแล้วก็แสลงนะครับเป็นตัวงัดอะไรสักอย่างเนี่ย ประแจใช่ไหมเมื่อกี้ตรงนี้ต้องเจออะไรสักอย่างเนี่ยต้องมีแผ่นโลหะด้วยเมื่อกี้ผมเก็บถูกใช่ไหม ต้องกำจัดที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเก็บให้ด้วยเราต้องคุ้ยขยะให้ได้ทุกโต๊ะทุกที่นะ ฝั่งนี้ล่ะโอ้เจอแล้วนี่อีก1ชิ้นนะครับ ผมต้องเอาไปตรงไหนนี่ไงนี่ไงรถตำรวจรถตำรวจ ได้ไหมเอ้ยได้ถุงเลมา1อันนะครับผมต้องย่องฆ่าไอ้ซอมบี้ติดยานี่ก่อนนะเขียวๆเนี่ยติดกัญชานี่ฟันมัน ฟันมันเรียบร้อยได้อะไรไหมได้บูลลี่มา1อันนะ เดี๋ยวจะลงไปที่ด้านบนนะครับทีแรกว่าจะลงไปที่ด้านล่างเดี๋ยวขึ้นมาด้านบนดีกว่านะ ตรงนี้มีซอมบี้เนื้อเน่านะเอ้ย ว่าจะซุ่มไปสักหน่อยหันมาซะได้นี่ฟันให้ตายเลยใช่ เดี๋ยวต้องเก็บตรงนี้ให้หมดอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียวเราต้องฟาร์มให้คุ้มนะไอ้ตรงนี้มีซอมบี้ด้วยเดี๋ยวต้องอ้อมมาฝั่งนี้เฮ้ยอ้อมไปข้างหลังดีวะ ไม่ได้สิมันกำลังหันมาพอดีเดี๋ยวจะเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนไอ้ตรงนี้มีซอมบี้เดี๋ยวต้องฟันตรงนี้ก่อนฟันมันด้วยนี่เรียบร้อยนะ ทำไมชอบพูดว่าฟันฟันอย่างเลยจริงๆมันแค่ตีนะ <laughs> ไอ้ตัวนี้อุ้ยกดผิดโอ้โหมันมา2เลยทีเนี้ยเลือดเหลือครึ่งเดียวเองฟันมันตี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 มันเข้าไปอุ้ยเหลือ27แล้วโอ้โหของหมดของหมดของหมดเตะต่อยเข้าไปโอ้โห ตรงนี้ มีไอ้ซอมบี้ชำแหละเนื้อนะเดี๋ยวต้องอ้อมไปด้านหลังมัน ตีมันตีมันอุ้ยหลบไม่พ้นนะเนี่ย ฟันมันตีมัน ตีมัน ฟันหัวมันฟันหัวมันไม่ตายอีกครั้งนึง ตายสิ หลายทีมากเลยนะเนี่ยเกือบจะตายต้องเก็บที่ตรงนี้ก่อน เป็นกล่องเฮ้ยมีชุดว่ะมีชุดมีกางเกงอ่ะ เอามันกางเกงหายอ๋อผมใส่ไปแล้วเดี๋ยวเราต้องเอาตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ ใส่เข้าไปตัวนี้กินเข้าไปตัวนี้วางนะครับผมไอ้กอหญ้าตรงนี้ นี่ต้องกินลูกเบอร์รี่ให้หมดก่อนแล้วเอาตัวนี้เข้าไปนะครับผม กอหญ้าไม่ใช้ก็ได้นะเดี๋ยวเอามาวางทับใส่เลยแล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งนะครับโอเคเรียบร้อย โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับตรงนี้มันมีรถอยู่ด้วยนะเดี๋ยวผมจะมาเปิดรถตรงนี้ว่าจะได้ของอะไรนะครับผมเอ้ยนี่ไงเจอยาง1ชิ้นนะครับโอ้ยเป็น6ชิ้นแล้วเป็น6ชิ้นแล้วเดี๋ยวตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็เจออีก1ชิ้นนะครับเป็น7ชิ้นแล้วตรงนั้นน่าจะมี1ชิ้นนะในกองขยะตรงนี้เฮ้ยเจอจริงๆด้วยนะไอ้นี้อะไรเนี่ยไกปืนเหรอไกปืนเราต้องไปทำเป็นปืนใช่ไหมไปค้าเป็นปืนเดี๋ยวนะตรงนี่ไงยางทำไมมันไม่แยกทำไมมันแยกกันวะเดี๋ยวโอเคได้อยู่นะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูที่ฝั่งนี้เอาตันหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้ก็เก็บลูกเบอร์รี่ไม่ได้เดี๋ยวต้องดูทางบนก่อนตรงนี้มีอะไรบ้างเอ้ยมีหนูเดี๋ยวฟันมัน ตีมัน ตีมัน ไม่ตายสักนิดนี่ไงเรียบร้อยโอเคได้แล้ว ตรงนี้เป็นไม้ไม้ก็เก็บไม่ได้อีกแล้ว ตรงนี้มันเป็นกองขยะนี่ไงได้มา1ชิ้นนะผ้าพันแผลอัดเข้าไปก่อน โอเคเรียบร้อยนะครับได้มา9ชิ้นแล้วเดี๋ยวมองซ้ายมองขวาเลยเก็บตรงนี้ก่อนว่าจะได้อะไรไหมแผ่นเหล็กนะครับผมตรงนี้มีอะไรบ้างเอ้ยซอมบี้ซอมบี้วิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อน โอเคเรียบร้อยโหต้องรอดมาที่โล่งๆนะครับกำจัดมันไม่ได้นึกว่าจะหนีมันพ้นนะนึกว่าจะหนีไปได้ระยะหนึ่งแล้วมันไม่วิ่งตามมันก็วิ่งตามเหมือนเดิมนะครับผมโอเคตรงนี้ผมก็น่าจะ ได้แล้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปเสร็จสิ้นภารกิจก่อนนะเพราะว่าภารกิจเมื่อกี้มันให้หายางใช่ไหมเดี๋ยวต้องมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับผมนี่มารับภารกิจเสร็จสิ้นตรงนี้นะได้รับของมานะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปทำภารกิจต่อไปกันก่อนนะครับผมโอเคแล้วเจอกันนะครับ